โอเค ใครก็ตามที่เกิดปีพศตัวสุดท้ายหรือว่าลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับเรามาดูกันว่าได้แก่เลขอะไรบ้างนะครับก็สองสี่แปดศูนย์ สองสี่เก้าศูนย์ สองห้าศูนย์ศูนย์ สองห้าหนึ่งศูนย์ สองห้าสองศูนย์ สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ และ สองห้าหกศูนย์ ด้วยนะครับ โอเคสำหรับเลขศูนย์นะฮะอ่ะเรามาดูกันใครที่เกิดปีพศตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขศูนย์หรือว่าที่ขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็ให้ทุกท่านนะครับพิมพ์พศเกิดด้านล่างใต้คอมเมนต์ไว้เลยเนี่ยและหลังจากนี้นะครับหมอเบิ้ลจะทำนายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเพื่อจะให้คุณดูว่าแม่นยำหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าถูกถูกต้องถูกใจไหมถ้าใช่นะครับเราก็ไปต่อปีหกแปดแต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนคลิปได้เลยนะฮะ โอเคเรามาดูกันนะครับสำหรับเลขศูนย์เนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเจอความแตกแยกนะครับความบาดหมางความไม่เข้าใจความไม่ลงรอยของคุณเนี่ยแล้วก็เจอในเรื่องของการเงินที่หนักหน่วงมากๆเลยถูกต้องไหมครับเรียกได้ว่ามันเหมือนกับเงินฝืดมากๆเราพยายามขายเราพยายามหาเงินเราพยายามหาอาชีพเสริมแต่มันก็เหมือนกับว่าอาชีพเสริมของเรามันก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นกลับกลายเป็นทุนที่ลงไปกลับแย่ลงไปอีกถูกต้องไหมฮะมันเป็นลักษณะแบบนั้นใช่หรือไม่เนี่ยนอกจากนั้นนะครับยังเจอในเรื่องของความท้อแล้วก็ความเหนื่อยด้วยเราก็ยังคงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เรารู้สึกท้อๆแท้ๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคงยัง ยังไม่เจอทางที่ไปได้ดีเนี่ยแต่ว่าก็ยังคงทำไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อนะครับนะรวมไปถึงการเงินที่จะต้องจ่ายเยอะมากๆเลยในช่วงปีที่แล้วนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณเข้าก็แทบไม่เข้าจ่ายก็ต้องรออยู่มันต้องวิ่งต้องหมุนต้องหาทางให้แก้ไขไปถูกต้องไหมครับเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับเลขศูนย์เป็นไหมครับอืม ถ้าเป็นและใช่ทีนี้เรามาดูปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรเนี่ยในเรื่องของการเงินนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ถือว่าดีขึ้นกว่าปี หกเจ็ด แต่ว่ามันยังดีไม่พอหมายความว่ายังไงหมายถึงว่ารายรับต่างๆก็อาจจะมีมากขึ้นอาจจะมีรายรับเข้ามามากขึ้นจนทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วนะแต่มันก็ยังไม่พอต่อรายจ่ายเท่านั้นเองครับแต่มันดีขึ้นไหมดีขึ้นนะแต่มันยังไม่พอเท่านั้นเองเนี่ยเพราะฉะนั้นการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่การเงินเริ่มขยับนะเริ่มมีเข้าเริ่มได้เห็นแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่พอต่อการใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องอดทนอีกสักหน่อยในเรื่องของการเงินนะครับนะอาจจะมีฝืดบ้างติดขัดบ้างในช่วงหนึ่งเท่านั้นเองครับนะ อ่าส่วนในเรื่องของการงานใครที่ทำอาชีพประจำนะครับต้องระมัดระวังเจ้านายนะ อ่าระมัดระวังเจ้านายนะครับกำลังเขม่นคุณอยู่ เจ้านายจ้องเล่นงานคุณอยู่นะหรือคนที่อายุมากกว่าต่อให้เป็นลูกน้องก็ตาม หรือเป็นใครก็ตามที่เขาอายุมากกว่าเรากำลังจ้องเล่นงานคุณอยู่ต้องระมัดระวังนะครับ หรืออาจจะนำเรื่องราวต่างๆมาให้คุณนั้นรู้สึกไม่สบายใจ หรือมอบหมายให้คุณนั้นหนักเกินกว่าที่คุณจะรับไปได้ หรือไม่อยากจะรับแต่เจ้านายมอบงานที่มันแบบ เราไม่อยากทำแต่เขาให้เราทำเนี่ยอืม นะครับ ส่วนใครทำอาชีพอิสระบอกได้เลยนะครับ ก็ระมัดระวังลูกค้านะ ระมัดระวังลูกค้าที่แบบว่าอาจจะยากหน่อย ขายงานยากหน่อย ค้าขายยากหน่อย จุกจิกหน่อย ไอ้นั่นไอ้นี่ หรือเจอลูกค้าที่ประเภทแปลกๆหน่อย ต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะอ่าลักษณะเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็เห็นว่ามีงานเข้ามามากขึ้นสำหรับอาชีพอิสระ เริ่มมีงาน เริ่มมีอะไรเข้ามามากขึ้น แต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ปัง มันยังไม่ไป มันยังไม่สุดเท่านั้นเองนะครับ อืม ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องของความรัก ครึ่งปีแรกความรักจากที่ปีที่แล้วมันรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ น่ารำคาญคนรัก คนนี้มีคนรักอยู่แล้วเนาะ จะหงุดหงิดกับคนที่รักมากๆ แล้วก็ดูว่าเขาทำนั่นทำนี่ทำนู่นเนี่ย มันไม่ถูกใจเรา นึกออกไหม มัน มันรำคาญ มันรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำอ่ะนะปีนี้นะครับ เหมือนเขากระเตื้องขึ้น เข้าใจปรับความเข้าใจขึ้น แต่ว่าภาพรวมก็ยังเขาก็ยังเป็นเขาอยู่นะ ยังคงเป็นคนคนเดิมอยู่ลักษณะแบบนั้นนะ ส่วนคนโสดนะครับ ปี หกเจ็ด เงียบสนิทเลย แต่ว่าปีนี้อาจจะมีใครสักคนนะสำหรับคนโสด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะมีใครสักคนเข้าหาเราครับ แต่ว่าเขาอาจจะค่อยๆ ไม่ได้ ไม่ได้โผงผาง ไม่ได้แบบยิงตรงมาเลยว่าฉันจีบคุณ แต่ว่าอาจจะค่อยๆซึมซึมเข้ามาอะไรเงี้ย เข้ามาหาเรามากขึ้นเนี่ยซึ่งคุณจะชอบไม่ชอบเท่าที่ดูก็เฉยๆครับ ยังไม่ได้ชอบสักทีเดียวสำหรับคนโสดนะ แต่คิดว่าน่าจะมีคนมาแอบชอบเราแน่ๆครับ อืม ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพครับ สุขภาพ สุขภาพของคนเลขศูนย์นะครับ ก็ไม่ได้หนักครับ มีแต่อ่อนเพลียเนาะ พักผ่อนไม่เพียงพอ อ่อนใจ เมื่อไหร่จะผ่านได้สักที เมื่อไหร่จะรวยสักที อ่อนอกนะ เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักที เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเรื่องของความคิดมากครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพกายก็อาจจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย ถ้าอุบัติเหตุคือเล็กน้อยมากๆนะ แนะนำให้ทานยาบำรุงไว้นะครับสำหรับเลขศูนย์เนาะ ทานวิตามินต่างๆ ก็จะช่วยให้ดีขึ้นนะครับนะ ต่อไปเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภนะครับนะสำหรับคนเลขศูนย์โชคลาภมีบ้างครับ แต่ว่าอาจจะถูกน้อยหรือว่าเน้นเฉียดมากกว่า โดยเฉพาะโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิหรือพระที่หิ้งพระก็จะทำให้คุณได้มีโอกาสได้มีโชคลาภเข้ามาบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบว่าได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเราเนี่ยยังคงได้รับความเอ็นดูอยู่ ยังคงเข้าหาเราอยู่ ยังคงรู้สึกว่า เข้าอกเข้าใจเราอยู่อาจจะมีบ้างในปีนี้นะครับ ภาพรวมโชคลาภก้อนใหญ่ อาจจะยังไม่ถึง แต่พอมีให้มีเข้ามาบ้างไหม มีเข้ามาบ้างครับสำหรับครึ่งปีแรก ต่อไปครึ่งปีหลังนะครับสำหรับปีหกแปดเรามาดูกันนะสำหรับครึ่งปีหลังของปีหกแปดบอกได้เลยนะครับเป็นปีที่เป็นครึ่งปีหลังที่เริ่มชิลขึ้นดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ มันค่อยๆดีขึ้นนะครับคือปีหกเจ็ดหนักใช่ไหมครึ่งปีแรกของปีหกแปดเนี่ยก็จะเริ่มแบบเออเห็นแล้วแต่ยังไม่พอแต่ปีปลายปีหกแปดเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเออเท่าทุนและไม่ขาดทุนและเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกสบายขึ้นเพราะนั้นเลขศูนย์เป็นเลขหนึ่งที่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะช้ามันไม่ทันใจเราคุณประคองตัวเองไปให้ได้ก็แล้วกันจนไปถึงปลายปีหกแปดและแอบกระซิบสำหรับเลขศูนย์ว่าปีหกเก้าคุณปังนะสำหรับศาสตร์หมอเบิ้ลเนี่ย เออนะปีหกเก้าคุณปังเพราะนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นจนถึงปีหกเก้านะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูการเงินกันครับจากที่การเงินได้มาแล้วไม่พอเนี่ยมันเริ่มแบบว่าเออเริ่มพอแล้วอาจจะไม่เหลือเก็บแต่ว่าเริ่มพอเริ่มใช้เริ่มจ่ายไปเริ่มดีขึ้นเริ่มสบายใจขึ้นเนี่ยเรื่องเงินเริ่มคล่องขึ้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเนาะอาจจะยังไม่มีเงินเก็บหรอกแต่ว่ามันผ่านได้ผ่านได้มันก็สบายใจไม่ติดลบเหมือนครึ่งปีแรกหรือว่าเมื่อปีหกเจ็ดนะ ส่วนเรื่องการงานนะครับเช่นเดียวกันการงานมันได้รับการยอมรับมากขึ้นหลังจากที่ต้นปีแรกอาจจะดูรู้สึกมันไม่เข้าทีเข้าท่าแต่ปีปลายปีหกแปดนะคนที่มีงานประจำเจ้านายคนลูกน้องหรือว่าคนในที่องค์กรเนี่ยรักใคร่คุณมากขึ้นแล้วก็เข้าใจคุณมากขึ้นส่วนใครที่เป็นอาชีพอิสระก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้ามากขึ้นหรือมีหนทางที่ขายได้มากขึ้นหรือมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นนั่นเองนะความรักโอ้สบายสบายเลยครับในช่วงครึ่งปีหลังก็ชิลๆเลยฮะไปได้เรื่อยๆเลยครับก็รู้สึกมีเสียงหัวเราะมีความอบอุ่นเนี่ยสบายๆครับอืม ส่วนสุขภาพเนี่ยของคนที่เกิดเลขศูนย์เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังก็ยังคงมีความอ่อน อ่อนอกอ่อนใจนะอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอบ้างแต่ว่าเป็นเร็วหายเร็วเนี่ยไม่ได้เป็นหนักไม่ได้ท้อไม่ต้องกังวลครับทานยาหายทุกอย่างทุกสิ่งผ่านได้สบายๆครับอุบัติเหตุมีไหมไม่คิดว่าไม่น่าจะมีถ้ามีก็เล็กน้อยไม่ได้เยอะนะครับนะและสุดท้ายเรื่องโชคลาภ มีไหมมีด้วยนะเออเนี่ยสำหรับเลขศูนย์นะโชคลาภมีนะครับในช่วงปลายปีหกแปดแต่ว่าต้องเป็นตัวเลขจากตัวเราหมายความว่าเราชอบเลขอะไรเราก็เอาเลขนั้นหรือว่าจากวันเดือนปีเกิดเรารถเราบ้านเรานะหรือว่าเลขที่เราแบบไปเจออาจารย์ท่านนั้นหมอดูท่านนั้นแล้วเราถูกใจเอาเลขตามนั้นเพราะตัวเองนั้นกำลังส่องแสงประกายในช่วงครึ่งปีหลังเลขศูนย์ถือว่าดีขึ้นตามลำดับแต่ว่ามันขึ้นแบบค่อยๆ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 ทีละนิดเท่านั้นเองครับพอจบปีหกแปดเข้าสู่ปีหกเก้าคุณจะกลับมาปังปังปังแน่ๆนะฮะเพราะนั้นปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นซึ่งมกราคมกุมภามีนาเมษาสี่เดือนแรกอาจจะแบบท้วมๆอึดอัดอึดอัดยังคงผ่านยากแต่พอเป็นพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีมันเริ่มชิลขึ้นมันเริ่มสบายขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอดทนจนกว่าจะแลนนะฮะอืม อ่ะใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับพิมพ์คำทำนายน้อมรับคำทำนายว่าเฮงดังปังรวยเข้ามาได้เลยครับ